สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ทั้งชาวอยู่และก็ไม่อยู่นะคะ วันนี้นะคะยีดาวจะมาทำ playlist ให้ดูแบบง่ายๆนะคะ คือยีดาวเข้าไปเยี่ยมเพื่อนหลายบ้าน แล้วก็ยังมีเพื่อนหลายคนที่ยังไม่มี playlist ให้เพื่อนได้รันนะคะ ก็วันนี้ยายดาวจะมาทำให้ดูทั้งในคอมพิวเตอร์แล้วก็ในมือถือด้วยนะคะ เป็นวิธีการง่ายๆที่ใครก็ทำได้นะคะ มาดูกันเลยค่ะ อันดับแรกก็เข้าไปในช่องของเรานะคะ ใครก็ทำเป็นเนาะตรงนี้ สังเกตนะคะ อันนี้เป็นในคอมในหัวข้อข้างบนมันจะมีให้ดูว่าเป็น Home แล้วก็วิดีโอแล้วก็ playlist อะไรทำนองนี้นะคะ ทีนี้เราก็เลือกเอาวิดีโอใดวิดีโอหนึ่ง สังเกตดูนะคะว่าใต้แต่ละวิดีโอจะมีปุ่ม สาม ปุ่มเล็กๆ อยู่ทุกอันเลยนะคะ เราก็ไปคลิกตรงนั้นค่ะ แล้วมันก็จะขึ้น choice ให้เราเลือกนะคะ ก็เลือกเอาคำที่มี playlist ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ส่วนส่วนวิดีโอนี้ของพี่ดาวนะคะมีอยู่ใน playlist อยู่แล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าเรายังไม่มีเราก็กดอันข้างล่างสุดคือ create new playlist นะคะ อันล่างสุดเลย แต่พี่ดาวได้ทำไว้แล้วนะคะ คือคำว่า test นะคะ เป็น playlist ชุดที่ใช้สำหรับ test นะคะทำให้ดูเฉยๆนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปใน playlist ไหนก็ได้นะคะที่เราต้องการใส่ไปเลยค่ะ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะทำ playlist วิดีโอของคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าทั่วๆไปที่เราต้องการจะเก็บไว้ดูนะคะ เราก็สามารถเอามาใส่ไว้ใน playlist ก็ได้ อันนี้สมมุติว่าพี่ดาวจะไปเข้าอยู่ในช่องของคนใดคนหนึ่งนะคะ พี่ดาวก็จะเข้าพิมพ์ตรง search นะคะ พิมพ์หาชื่อของช่องช่องนั้นนะคะ ต่อไปเราก็ไปดูนะคะว่าวิดีโอของเขามีอะไรบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าเขายังไม่มี playlist นะคะ เราก็ไปจัดการเองได้เลยค่ะ คือนะคะ แต่ละวิดีโอแต่ละคลิปนะคะ ข้างๆของวิดีโอจะมีปุ่มนะคะ ปุ่ม สาม จุดแบบนี้นะคะ เราก็ไปคลิกตรงนั้นเลยค่ะ แล้วเราก็จะมี choice ให้เลือกขึ้นมานะคะ เราก็ไปคลิกตรงคำว่า เก็บไว้ใน playlist นี่ค่ะ กดคำอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นภาษาอื่นมันก็จะลงท้ายด้วยคำว่า playlist อยู่ดี แล้วจอก็จะปรากฏแบบนี้นะคะ เราได้ทำ playlist นี้ไว้แล้ว อันนี้เป็น playlist ที่พี่ดาวได้ตั้งขึ้นมาชื่อคำว่า test นะคะ ชุดนี้เราก็เอาวิดีโอคนอื่นมาใส่ในนี้ก็ได้ หรือเราจะตั้งเป็นชื่ออื่นก็ได้ ก็จัดการคลิกไปตรงที่ สาม จุดเล็กๆเรียงกันอยู่ข้างๆวิดีโอเลยนะคะ กดไปเลยค่ะ ขบวนการในการเอาไปใส่ playlist ก็จะคล้ายกับตอนที่ทำมาต้นๆวิดีโอนะคะ ก็ทำแบบเดียวกันเลย แต่อันนี้เป็นวิดีโอของคนอื่นไม่ใช่ของเรา แล้วพี่ดาวอยากจะแนะนำนะคะ บางคนจะมีวิดีโอที่ตัวเองชอบของคนอื่นน่ะ มาใส่ไว้ใน playlist ทีนี้มันจะมีปัญหาตรงที่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าคนอื่นเขาอยากดูวิดีโอเราคนเดียว แล้วเราเอาของคนอื่นมาไว้ใน playlist เดียวกันเนี่ย มันก็จะรันไปเลย แล้ววิดีโอมันก็จะไปอยู่กับช่องอื่นนะคะ มันไม่อยู่กับช่องของเรา เพราะฉะนั้นถ้ามีวิดีโอที่ฉันชอบ ก็เอาไปเก็บไว้ในหมวดหมู่อื่นนะคะ อย่าเอามาไว้ในของตัวเอง แยกไปไว้ที่อื่นต่างหากนะคะ แล้วกำหนดให้เป็น private นะคะ ไม่ให้คนอื่นได้เห็นนะคะ เพราะว่ามันจะเสียการถ้าเกิดว่าเขาไปรันวิดีโอของคนอื่นที่ไม่ใช่ของเรานะคะอ่าอันนี้ก็เป็นวิดีโอที่พี่ดาวชอบนะคะ พี่ดาวก็จะเอามาใส่ในหมวดหมู่นี้เดียวกันหมดเลย หลายๆวิดีโอนะคะ อาจจะเป็น สี่ ห้า หรือว่า สิบ ก็แล้วแต่นะคะ เอามาไว้รวมกัน แล้วเราก็จะเข้าไป แล้วก็กดตรงคำว่าช่องของฉันนะคะ มันก็จะมีหมวดหมู่ขึ้นมา มีคำว่า playlist ด้วยก็ไปคลิกตรงนั้นนะคะ แล้วเราก็ไปกดตรงที่วงกลมสีแดงนะคะ ที่มีรูปสามเหลี่ยมสีขาวอยู่ข้างใน หมายถึงว่ามันจะรันไปเลยนะคะ playlist นี้ไม่ใช่กดเฉพาะวิดีโอใดวิดีโอหนึ่ง คือถ้าเรากดตรงปุ่มสีแดงเนี้ย มันจะรันไปอัตโนมัติใน playlist ชุดนั้นเลยนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ ในมือถือเราก็ใช้วิธีการเดียวกันกับในคอมใหญ่นะคะ อันดับแรกก็เข้าไปในช่องของเรานะคะ แล้วข้างบนสุดนะคะ จะมีหมวดหมู่ให้เลือก เราก็เลือกเอาคำว่าวิดีโอนะคะ แล้วข้างๆของวิดีโอแต่ละวิดีโอของเราก็จะมีปุ่มสามปุ่มอยู่ด้วยนะคะ ตามข้างๆนะคะ มุมขวาสุดอย่างเงี้ยนะคะ ทุกวิดีโอเลย แล้วก็ไปกดตรงนั้นนะคะ มันก็จะมี choice ให้เราเลือกว่าจะเอาไปใส่ playlist ไหม หรือว่ายังไม่มี playlist ก็กดตรงข้างบนว่าทำอันใหม่ เหมือนกับในคอมเลยนะคะ ถ้าต้องการจัดหมวดหมู่ใหม่ใส่ชื่อใหม่แล้วก็ไปกดตรงนี้นะคะ new playlist มันก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะใช้ชื่ออะไรแล้วก็พิมพ์ลงไปเองนะคะ แล้วเราก็เลือกเอาวิดีโอของเราว่าจะเอามาจัดในหมวดหมู่ไหน อย่างช่องของพี่ดาวนี้จะมีแบบสุขภาพออกกำลังกาย แล้วก็อาจจะมีเรื่องสอนภาษา แล้วก็มีเรื่องจิปาถะไปเที่ยวนู่นนั่นนี่นะคะ Vlog and Chill นะคะ เราก็เลือกไปใส่ในหมวดหมู่นั้น แล้ววิธีการจะเอาวิดีโอของคนอื่นมาใส่ใน playlist ก็ทำแบบเดียวกันเลยนะคะ ทุกวิดีโอจะมีปุ่มข้างๆสามปุ่มให้เราไปกดนะคะ แล้วก็มี choice ขึ้นให้เลือกว่าเราจะเอาไปใส่ในหมวดหมู่ไหนนะคะ ก็กำหนดเองเลยค่ะ พอเราได้วิดีโอตามความพอใจของเราแล้ว เราก็จัดการเข้าไป play เลยค่ะ ยิงยาวรันไปเลยของใครก็ตามแล้วแต่ชอบนะคะ ดูหรือไม่ดูก็รันไปเลยนะคะ แล้วที่พี่ดาอยากจะฝากไว้อย่างหนึ่งนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาแล้วจะมาจึกมาจักกันเนี่ย ต้องดูวิดีโอเราก่อนนะคะ อย่างต่ำ สี่ห้า นาที แล้วก็หลายๆวิดีโอนะคะ ไม่ใช่เข้ามาปุ๊บกดปั๊บแล้วบอกว่าฉันมาปักนู่นนั่นนี่นะไม่ได้นะคะ พี่ยูไม่ชอบนะคะ เราต้องทำเป็นเหมือนเราเป็นคนดูจริงๆนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนเขาผ่านแล้วมีพี่โคเข้ามาแล้วนะคะ ก็กรุณาอย่ากดผ่านนะคะ ดูพี่โคให้จบหรือว่าเปิดให้สุดไปเลย บางทีมันจะไปอยู่ท้ายสุดของวิดีโอนะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะยายดาวก็มีแค่นี้ค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนคนที่ยังไม่รู้วิธีการทำ playlist นะคะ ก็ขอบคุณมากที่ สนับสนุนยายดาวมาตลอดนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ